เป็นหยัง
เอาคือว่าสิใส่สุดเพชรล่ำปีนี้
เอากับเป็นนั่นอำมาตย์เนาะ
โอเคมา
เป็นหยังอีหยังอีหยังมึงคือบ่บอกกูก่อน
ฮะ
มึงเฮ็ดอีหยังนี่
เอากันข้าไปเอาสูตร
บักละมึงตลอด
ข้าไปเอาสูตรต้อนรับน้องใหม่เนาะน้องใหม่อีกปีนี้ก็ได้
เขาอีบุญซ่อม
อ้าวเวอร์รถไฟในสี่หกฮะดีใจยังหัน
เอาคือมาถึงเลข
ไปถึก
เดี๋ยว
คอยซื้อสี่เก้าพี่เดรถไผนี่มันบ่ฝันบ่โอ้ยหมาขี่รถดอกบ่ได้แท้มาทางพี่ไอ้เบอร์มาพี่ไป
อ่าเขาเฮ็ดใหม่เบิดนั่น
น้องไม่ไม่อีกแล้วปีนี้ก็ไม่อีกแล้วไม่แม้นสุปีเอาโลด
ไม่บ่เศร้าเก่าบ่เป็น
เอ้ย
แต่วันนี้ไปใส่กับอะไร
เออ
นอกจากวงสาวหน่อยเอาผู้ใดเอารถของน้ำมาจอดไว้นี่ชัว
<laughs> เอาไปรถของน้ำ
รถยังสั่น
รถบ้าน
ใจลารถมึง
นี่เด้
เปลี่ยนคันอีกแล้ว
เปลี่ยนจังไดบ่มีเงินส่งเนาะ
มันโพดแมนโพดเนาะ
บ่มี
บ่เรา
บ่มีเงินส่งกับเอาไปคืนเขา
เอามันคือเงือกขึ้นอย่างยังสั้น
นี่
โอ้เจ็บกูใส่
ให้เจ้าใส่
บอกซอลัม
เอาไปซักใหม่แต่ว่ามันมีสองสิ้นเด้
เออ ต้องสินอันไหนไหมก็มา
สองสิ้นหมายความว่ามีมีสำนี่
โอ้
สิ้นแขนบ่ยัง
มันซื้อกระแพงใจหินนี่เด้หนึ่งละสามสี่พันสองพันได้อยู่
สิเว้าอันนี้สู่ฟังเอาถือเอาก่อนสิเว้าสู่ฟัง
บ่ ผู้ใดจะว่าจะว่าเด้อเจ้าของมันตายแล้ว
<laughs> บ่แม่นสั่นนะสิเว้าไปเว้ามาเอ้ยจั่งซี้ชุดนี่มันมีอันตั้งแต่เขามาสาวน้อยใหม่ๆบ่มีชุดใส่
เออ อืม
ก็เลยไปลักชุด
ของไผ่ล่ะ
ของหนุ่มโจ
ของไอ้โจจะนี่
แม่นชุดนี่ของหัวหน้าโจตั้งแต่เป็นบ่าว
เออ
ตั้งแต่เราผู้น้อยๆ
เออ
เออ
เดี๋ยวกูใจขึ้นล้ำเลย
ก็เลยเอาของเรามาใส่
โอ้ยขอบคุณน้องนุ่งหลายๆเจริญเจริญเด้อสุขๆมันหมาน
พุ่นขอบคุณหัวหน้าโจพุ่น
เอาขอบคุณหัวหน้าโจน้ำสุดเจ้าเด้อนี่มุนอายเด้อเจ้ามุนเจ้าเด้ออายมุนอายเด้อเจ้าว่าซั่น
เออ ใส่ของเราอยู่เทียหนึ่งก็เลยเก็บไว้
ข่อยสิพยายามรักษาไว้
ได้บ่บุ
ให้เออได้บ่บุให้ดีที่สุดกูใส่ก่อนบ่ล่ะก็ได้
เออใส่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 ออกมาใส่ออกมาโอ้ยก็ไม่ตากฝนแมวเอ้ยเอาเอาใส่ก่อน
เลยสิไข่
สีไข่
อืม
ซ้อมอยู่ใส่ตลกคือบ่บอกเทื่อแน่
เอาเขา
สิไปซ้อมนำก็บ่ได้ไปซ้อมนำจักเทื่อ
ซ้อมแล้วแล้วยังแต่สิขึ้นเทวี
ฮะ
ยังแต่สิขึ้นเวที
ซ้อมแล้วแล้ว
เออ
หัวบ่บัดเนี่ย
เอาหัวบ่หัวกันมันที่แรกมันก็ได้หัวปานใดละโดนไปพุ่นละที่หมองมันสิได้หัว
เขามาเบิ่งไปบัดเนี่ย
เขาไดเขาบ่อยู่เฮียนจักเที่ย
บ่โอ
เขาก็สิตี้อยู่นั่นล่ะเขาก็ตีทุกปีหัวหน้า
ย <laughs>
ยิงกูครับวะอยากอยากให้คนหัววะ
เออ
เล่นเอากลัว
<laughs>
บ่ปาก
พี่น้องผู้ใดขันผู้ใดอยากหัวขันเบิ่งตลกหน้าเวทีสาวน้อยขันผู้ใดอยากหัวแห้งๆนิ่งสวงเจ้าของ
ห้วย ว่า
ฮะได้ไง
ต้องให้ทุกกูรุด
ฮะ
ตลกนี่ต้องให้รุด
รุดแบบไหน
รุดแบบว่า
เออ
รุดเทียด หลงเอาจังสินะ
ใส่ได้ปะเนาะ
คันสิไปเล่นตามสคริปต์นี่ตลกสาวน้อยมัน บ่ได้ดอก
เอาจับไว้สิใส่ให้
ได้อยู่ ความสามารถพิเศษกูเยอะ
โอเค
แต่ว่าอันนี้มันสิจังได
เอาเนี่ยมาจับไว้สิใส่ให้ยังไงทอด
เย่
บู๊ยเออคือพอดีแท้พอดีได้นี่
พอดีเป๊ะเลย เป๊ะปะ
เป๊ะเอาเดี๋ยวเฝ้าจับไว้จับไว้ก่อนอย่าหันไปทางเวทีเด้อ
ดึงขึ้นเลย
อ่านตามให้เขา
เอ๊ะ อย่าถึงแห้งแล้วมันสิหนีบ มันสิขาด
สิบสิบสิบมันดีแห้งตัวสิบอกสุฟัง
สิบอย่างดีเออแมนอยู่เหลี่ยมมองมอง
ป๊าด
โอ้ใส่แล้วคือใส่คือแล้วคือ
บู๊ ย
คือโจยมันนินบ่
บู๊ยมาคือแท้
เออพญโจแล้วมักใส่สูทจังสิรถตัว
เอาบู๊ย
แต่กูถามเนี่ยเถอะ
ฮะ
ทั้งข้างมันคือเป็นตะเฮ็ดออกแต่
<laughs>
ว่าคันแม่นซื้อสมัยตะกี้แพงได้นี่ละ
อันนี้ อัน เพิ่นมาแต่นอกใหม่ๆเพิ่นเลยอยากใส่เพิ่นเลยเอาออก
อืมอืม
แต่ว่าก็ใส่บ่ได้คือเก่า
ย่างถึงได้ที่ครับ
อย่าฟ้าวย่างไป โอ้ยไปซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เงินจากพระน้อย ระน้อยกาฬสินธุ์บริจาคมาหนึ่งชุด
เออ
หวังจะเป็นเจ้าของกีฬาราชาที่ดิน
อัน สิ้นปีหกเจ็ดเก็บเงิน
เป็นยัง
สิ้นปีหกเจ็ดจังสิเก็บเงิน
เอาถอดออกซะละ อ่า วันออกมาให้กูคือ
อู้คือใส่คือแต่ว่า
ขึ้นฉาก ขึ้นฉากน้ำกุมารก่อน
เอ้ย เป็นไหนเจ๊
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
แม่ ใส่เกือบจังใด
ผิด ผิดแตะเลขนะฮะ
โอ้ยผิดสามตัวพุ่น
ก็ยังว่าเกือบถึง
ได้บ่มาในเลขใต้ดิน
ไม่ได้ซื้อ
โอ้ซื้อได้แน่
เบิ่ง เสื้อสี่ห้าออกสี่หกเลขสองตัว
เป็นไงลูกพี่ โอ้ยเขาเยี่ยมอ่อนแท้ ไล่เอายังสิบ่ไล่ ป้าดสามตัวตรงไหมนี่แม่
ก็นั่นแล้ว เมื่อวานก็เหมือนจะเห็นมีสามศูนย์สองอะไรอยู่เด้แปดหนึ่งสองข้างหลังด้วย แต่ไม่เอาเอาอันนี้ เมื่อวานเห็นอยู่แต่ไม่เอาแต่เอาอันนี้ว่าจะเอาสองใบ
โอ้ย
เมื่อวานนี่เห็นอยู่อะไรสามสองศูนย์ศูนย์แล้วแปดหนึ่งสองข้างหลังอ่ะ มันอยู่คู่กันแล้ว แล้วก็เราเราก็เลยหยิบ เราหยิบอันนี้มาแต่ไอ้สามศูนย์สองครับคล้ายครับค้างไม่เอาอ่ะเธออยู่ข้างหน้าไม่เอา
เออ แต่แปด แปดแปดหนึ่งสองนี่เลขอันนั่นเลย
สามตัวตินี่
เออสามตัวตรง
บ่ได้ซื้อใต้ดินบ่
บ่ผู้ใดเขาพาเล่นใต้ดินเอานี่เขาเป็นบ้าบ่มันผิดกฎหมาย
เขาถามซื้อๆบ่ได้ว่าเจ้าซื้อเสียได้ล่ะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้บ่ได้ซื้อจักเทื่อดอก
ซื้อสี่ห้าออกสี่หกสองตัว
<laughs>
จังแก่ไว้ท่านเนาะ
เออ
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อ
บ่เคยซื้อดอกใต้ดินบ่เคยซื้อจักบ่ฮู้จักดอกแต่ว่ามันอั้นเลขแปดหนึ่งสองมันอั้น
เอา คือว่าบ่ซื้อก็รู้ว่ามันนั่น
โอ้เดี๋ยวมันอั้น
ลอตเตอรี่มันบ่มีอันเด้อล่ะ
บ่
ใต้ดินเด้อล่ะมันจังอัน
อั้นฮอดเก้าเก้าบ่ละเงิด
เอาจริงนะเมื่อวานเนี่ย มันมีมันอยู่มันอยู่เรียงกันนะ มันมีเลขนี้กับเลขสามศูนย์สองอะไรนี่แหละแปดหนึ่งสองไม่เอามาเอา
โอ้ยเสียดายเสียดาย เยี่ยมแน่โอ้ยเอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ